หลังจากลงโปรแกรมนะลงซอฟต์แวร์เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอร์ด เฟียสต้านะครับ Power Shift Dual Clutch นะฮะลงเสร็จแล้วก็ไป Learning ไป Adaptive กันนะครับ 6D CT 250ครับเกียร์ Power Shift Dual Clutch นะครับ ไป Adaptive นะก้ามปู A ก้ามปู B นะครับ คลัตช์ A คลัตช์ B นะครับ สตาร์ทติดแน่นอนนะครับวีระคาร์เซอร์วิส ลงโปรแกรมนะลงซอฟต์แวร์นะครับ TCM Ford Fiesta Ford Focus นะครับ Power Shift Dual Clutch แห้งนะครับ Dual Clutch นะครับ สตาร์ทติดแน่นอนนะครับเพื่อนช่างส่งมาให้นะครับท่านใดสนใจส่งกล่อง TCM มาลงโปรแกรมลงซอฟต์แวร์ได้นะฮะอันนี้เพื่อนช่างสั่ง TCM อันใหม่มานะครับ สั่งใหม่มานะกล่องเปล่า TCM เปล่ายังไม่มีซอฟต์แวร์นะครับยังไม่ได้ลงซอฟต์แวร์ยังไม่ลงโปรแกรม ก็มาได้นะฮะวีระคาร์เซอร์วิส